สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องวันนี้มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าอีกคือเก่า มื้อนี้บ่ได้ไปหาไซเบ็ดน้องมื้อนี้บ่ได้ไปหาปลา มื้อนี้มาเอาควายออกลามตอนเช้าครับพี่น้อง เอาควายออกลาม บ่มีหยังพี่น้องเอาควายออกลามคือเก่ามื้อนี้ ขี้ดื้อขนาดเด้แต่ละตัวนี่ ไปเอาควายออกลามด้วยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ตอนเช้าๆ ควายก็ดื้อขนาด ฝุ่นพี่นางเอ้ย ควายดื้อขนาดเด้พี่น้อง สายฝน ไปหมูไปไปไปหมู ตัวนี้ซื้อสายฝนพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่คืออีน้อย เบิ่งแต่ละฝนบักสายฝนกับบักทวน ขี้ดื้อขนาดได้สองตัวนี่พี่น้อง เผลอมันบ่ได้ได้เข่าเขาอย่างเดียวกินเข่าเขา บักทวนกับสายฝน นี่น้อยแม่ใหญ่เขาซื้อน้อย หลังจาก เอาควายกินหญ้าเสร็จนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูนาข้าวของผมครับ นี่ครับผมผลงานของผมที่มาใส่ปุ๋ยวันก่อนกับหลานชายนี่ครับ นาข้าวของผม สวยไหมครับพี่น้อง ตัดใบข้าวแล้วก็มาใส่ปุ๋ย ฝั่งทางนี้หวานเรานะครับไม่ได้ปักดำ นู่นบรรยากาศตอนเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งทางนู้น คลึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะครับพี่น้องเอ๋ยวันนี้ เนี่ย ลูกน้อง นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ปักดำครับพี่น้อง นี่แหละผลงานของผม ภูมิใจมากครับที่ได้สร้าง ภูมิใจมากครับที่สร้างได้มาขนาดนี้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองครับผม ฝั่งทางนี้ปักดำครับพี่น้อง ที่ลามารอบก่อนนี่ครับนี่แหละมาดำฝั่งทางนี้มาปักดำ โอ้เขางานนี่คือแดงเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย ดู งานนี้ มันทำไมมันแดงแบบนี้เป็นอะไรเนาะข้าวเนาะ ได้ ต้องมาหาปูนขาวมาใส่แล้วนี่ ข้าวแดงครับพี่น้องดูงานนี้ แดง ทำไมถึงว่ามันแดงครับมันจะสวยไม่เหมือนกัน ใบข้าวเราสังเกตดูตรงไหนข้าวที่เรา มันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น นี่เราสังเกตดูที่ใบข้าวนะครับนี่มันจะแดงๆแบบนี้นี่พี่น้อง นี่ มันไม่กินปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วมันไม่กินปุ๋ย เห็นไหมพี่น้องมันจะเป็นหย่อมๆเลยเห็นไหม ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นหนึ่ง นี่ตรงนี้อีกหนึ่งครับพี่น้องเนี่ยมันจะเป็นหย่อมๆข้าวของเราถ้าว่ามันจะแดงแสดงว่า ข้าวโดนเพลี้ยลงหรือว่าตรงนั้นจะมี ไอ้ ดินแดงเป็นน้ำมันนี่พี่น้องเห็นไหมนี่ดินมันจะเป็นน้ำมันนี่ครับพี่น้องนี่เห็นไหมน้ำจะเป็นน้ำมันดินมันจะเป็นน้ำมันด้วย นั่นแหละมันจะทำให้นาข้าวของเราไม่ขึ้น หรือ ต้นข้าวของเราแดง ต้องแก้ด้วย สมัยนั้นพ่อผมบอกว่าถ้าตรงไหน ที่น้ำเป็นน้ำมันหรือว่าดินเป็นน้ำมัน มันจะทำให้ข้าวแดงและ ข้าวไม่กินปุ๋ย จะแก้ด้วย หาปูนขาวมาโรยครับพี่น้องนี่เห็นไหม โอ้ขาวแดงหลายตัวนี่เห็นไหมนี่ ปูนขาวมาใส่ได้นี่ แดงเบิดเขา ดู งานนี้ไม่ผ่านเลยครับพี่น้องข้าวผมแดงหมดเลยงานนี้ใส่ปุ๋ยไปก็ไม่ยอมกินปุ๋ย โอ้ข้าวแดงเบิดพี่น้องเอ้ย มันจะแตกต่างกันพี่น้องเห็นไหมนี่ตอนนั้นมันกินปุ๋ยเห็นไหมมันกินปุ๋ยมันขึ้นเลย กินปุ๋ยกินปุ๋ยนี่ครับมาตรงนี้มันจะแดงครับพี่น้องเห็นไหมปุ๋ยมันไม่กินนะครับนี่ มันแดงมันแดงข้าวมันแดงเห็นไหมนั่นเห็นไหมตรงมุมนั้นเห็นไหมข้าวมันแดงแสดงว่ามุมนั้นดินมีน้ำมันหรือว่า น้ำเป็นสีทองน้ำเป็นน้ำมัน ที่ทำให้ข้าวไม่กินปุ๋ย แบบนี้ต้องไปซื้อปูนขาวมาโรยครับพี่น้อง อันนี้ด้วยครับพี่น้องข้าวของผม1 งาน 2 งาน ที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วข้าวไม่กินปุ๋ย นี่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ขึ้นเพราะว่า น้ำมันเป็นน้ำมันหรือดินแดง เห็นไหม นี่ครับที่นี่ น้ำมันจะเป็นน้ำมันแบบนี้นี่ครับนี่เห็นไหมนี่ มันจะทำให้ต้นข้าวของเราใส่ปุ๋ยก็ไม่กินปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไปก็ไม่ขึ้น นี่น้ำเป็นน้ำมันแบบนี้ เขาเรียกว่าน้ำสีทองหรือว่าน้ำเป็นน้ำมัน อันนี้ใส่ปุ๋ยเห็นไหม ใบเขียวเลยเห็นไหมนุ่น คลึ้มหมดเลยนุ่นสงสัยมืดฝนมาแน่พี่น้องเอ้ยนุ่นอันนั้นภูเขา นุ่นพี่น้องภูเขานะครับนุ่น นั้นเป็นภูเขาล้อมเลยครับอันนี้ภูเขา ที่ว่าฝั่งนู้นเป็นเขมรนะครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ปักดำเสร็จแต่ยังไม่ใส่ปุ๋ย สมควรใส่ปุ๋ยได้แล้วนี่ หลังจากเราปักดำได้ประมาณ1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เราก็ใส่ปุ๋ยได้นะครับพี่น้อง ยังไม่ใส่ปุ๋ยครับพี่น้องนี่ ข้าวต้องการปุ๋ยอย่างเดียวแล้วรอบนี้เห็นไหม มันจะเริ่มแดงข้าวมันไม่มีปุ๋ยกิน ข้าวต้องการปุ๋ยอย่างเดียวแบบนี้ มันจะแดงอย่างนี้เพราะว่า ดินไม่มีน้ำมันถึงมันแดงอันนี้แดงแดงที่ว่าข้าวไม่มีปุ๋ยกิน ข้าวต้องการปุ๋ยอย่างเดียวถ้าข้าวโดนปุ๋ยเข้าไปมันจะเขียวใครดูนะมันจะเขียวขึ้นในทันตาเลยแปลกหูแปลกตาเลยครับพี่น้อง